ข่าวด่วนนะครับโดมิโนตัวถัดมานะครับ BlockFi ประกาศยื่นล้มละลายแล้วนะครับหลังจากที่มีเจ้าหนี้รวมกว่า 100,000 รายเลยนะครับมูลค่ารวมกว่า 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับในฝั่งของ Mark Mobius นะบอกว่า Bitcoin จะ drop ลงไปต่ำกว่า 10,000 นะฮะทางฝั่งเทคนิคบอกอะไรกันบ้างในคลิปนี้เราไปดูนะครับ และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ 100% ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมกอฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้กำลังใจกับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆอยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ล่างได้เลยครับ นอกจากนั้นนะครับเรามีกลุ่ม Open Chat นะครับแล้วก็ในฝั่งของ Discord นะครับที่เพื่อนสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์กราฟทางด้านคริปโตนะครับแล้วก็การวิเคราะห์ Master Trader ด้วยรุ่นที่สนใจก็คลิกลิงก์จอยเข้าไปพูดคุยกันได้เลยครับแล้วก่อนเริ่มที่ข่าวแรกนะครับผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับใน week นี้ให้กับเพื่อนดูนิดนึงเนาะว่าตอนนี้ในฝั่งของ BTC นะครับมันยังไม่ค่อยมีแรงในการดีดตัวกลับเลยนะครับแล้วก็ตอน week เนี่ยประมาณ3 week ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการทำสัญญาณ Divergence ให้เห็นในภาพ week นะครับแต่ตัว price ราคาเนี่ยยังไม่มีการดีดกลับขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ week ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปิดลักษณะของเม็ดข้าวสารก็คือแบบเล็กๆนะแรงไม่ค่อยมีนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสในการปรับตัวลงนะครับที่จะออกข้างนะครับมีเยอะกว่า ดังนั้นนะฮะเรามาดูต่อกันในภาพ day นิดนึงว่าภาพ day เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับภาพ day เนี่ยก็ยังมีการขึ้นมา test แถว EMA 12 เนาะแต่ก็แรงการดีดกลับตรงเนี้ย 2-3 แท่งเนี้ยก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ยังไหลออกข้างอยู่นะครับคราวนี้ในภาพ 1 ชั่วโมงเนี่ย มันยังวิ่งอยู่ในตาม curve ของเราหรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้ curve ขา C ของเราเนี่ยมันอยู่แถวนี้เนาะ แล้วก็มีการยืน 1 2 ที่จะเบรก3ขึ้นไปเนาะที่จะทำลักษณะของตัวขา C ตรงนี้ที่เราคาดการไว้ แต่คราวนี้มันมีการ dip หลุดเส้นขาวนี้ลงมานะครับดังนั้นเนี่ย ขา C ตรงนี้อาจจะยืดออกมานิดนึงนะครับแล้วก็มีการฟอร์มตัวเป็น 1 2 เล็กๆอีกทีแล้วก็ค่อยขึ้นไปนะฮะนั่นก็มีโอกาสเหมือนกันทางนี้นั้นถ้าเกิดเราวัดตามขานะครับความยาวของมันเนี่ยมันน่าจะมีการปรับตัวขึ้นไปแถวโซน 17,000 ได้นะครับตรงนี้คือที่ผมคาดการไว้นะแล้วก็ยังไม่มีการเบรกหลุดนะครับตัว ฐานตรงเนี้ย 15,400 นะครับดังนั้นน่าจะมองว่ามีการไหลขึ้นไปต่อได้นะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่ง ETH นิดนึงนะครับ ETH เนาะก็ยังฟอร์มตัวคล้ายๆกันเลยนะครับกับ BTC เนาะซึ่งขาเนี่ยในการลงเนี่ยถ้าเราลองดูจากตัวไพ่ก่อนแล้วกัน ในการลงเนี่ยไม่มีสัญญาณการดีดตัวกลับให้เห็นชัดเจนเท่าไหร่ก็วิ่งขึ้นไปแตะ EMA 12 นะครับแล้วก็ไหลลงมานะครับที่จริงแล้วเนี่ยในฝั่งของข่าว BlockFi เมื่อคืนใช่ไหมที่มีการประกาศล้มละลายเนี่ยตลาดต้อง dip ลงไปแรงกว่านี้นะจากที่ผมคาดการไว้นะแต่ตอนนี้ยังฟอร์มตัววิ่งอยู่ในโซนที่เป็นโซนเทรดที่เรามองไว้อยู่ได้นะครับดังนั้นการเทรดเล็กๆเนี่ยอาจจะมองเป็นขาในการ corrective ขึ้นไปแถวๆประมาณ 17,000 ได้นะครับที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันยังจะ dip ลงต่อเนี่ยมันต้องเบรกลงไปละนะครับเมื่อวานนี้เนาะแต่ก็ยังไม่ลงไปนะครับคราวนี้ในฝั่งของดาวโจนส์ เมื่อวานโดนถล่มเทลงมาเนาะลงมาเกือบ500จุดนะครับแต่ยังยืนอยู่เหนือนะเหนือตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวแนวต้านตรงนี้ที่มันมีการขึ้นไป test นะแถวๆประมาณ 34,200 เนี่ย น่าจะ โดนถล่มลงมาก่อนปรับฐานลงมาก่อนตอนนี้ต้องมาทำฐานใหม่อีกทีนึงแล้วครับแล้วก็ค่อยเบรกอีกทีนึงนะครับถึงจะมีแรงเนาะคราวนี้NASDAQ นะครับ NASDAQ ก็ยังหลุดลงมาเหมือนกันหลุดตัวเส้นที่เป็นแนวต้านที่มันเบรกขึ้นไปอ่ะวิ่งอยู่ในโซนนี้มาระยะหนึ่งละดังนั้นเนี่ย ความเชื่อมโยงกันหรือความแข็งแรงของโซนนี้มันจะหายไปนะครับเพราะว่ามันวิ่งกลืนอ่ะกลืนไปเรื่อยๆนะครับเราอาจจะมองแนวต้านถัดไปเป็นด้านบนเลยก็คือจุดที่มันขึ้นไป test แล้วก็โดนเทลงมานะครับคราวนี้น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบเนี้ย ประมาณระยะหนึ่งตั้งแต่ 10,000 จนถึงประมาณ 12,000 อะไรเงี้ยนะครับวิ่งอยู่ในกรอบเนี้ย NASDAQ นะครับทองคำก็ยังยืนอยู่บนโซนที่เบรกขึ้นไปแล้วก็ เป็นโซนสะสมนะแถวๆนี้สะสมที่1นะครับแล้วก็จุดที่สะสมด้านล่างเป็นสะสมโซนที่2แถวนี้นะครับที่ไม่ควรหลุดนะในฝั่งของน้ำมันดูนิดนึงเนาะทำ new low ไปละดังนั้นน้ำมันเราไม่ทำอะไรรอก่อนรออย่างเดียวนะครับสำหรับคนที่มีการเทรดน้ำมันนะฮะในฝั่งของ DXY ดูนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงมีการดีดกลับขึ้นมาหลังจากที่มีสัญญาณ Divergence ให้เห็นนะครับแล้วก็ สอดคล้องกับตัวแนวต้านดาวโจนส์นะครับที่โดนถล่มลงมาดังนั้นเนี่ยเงินดอลลาร์ไหล flow กลับมาแข็งอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็ยังมีแนวต้านแถวมา107อยู่นะทางนี้ถ้าเกิดจะขึ้นจริงก็ต้องเบรกขึ้นมายืนทีละขั้นทีละบันไดทีละขั้นเหมือนกันนะครับคราวนี้เรามาดูข่าวกันนิดนึงเนาะว่าวันนี้มีข่าวอะไรกันนะครับทางฝั่งของ BlockFi เนี่ยมีการประกาศยื่นล้มละลายนะครับเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากที่มีผลกระทบจากฝั่งของ FTX ค่อนข้างหนักเลยนะครับซึ่ง ตัวยอดผู้เสียหายหรือว่าผู้ที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยรวมๆกัน 100,000 นะ 100,000 คนนะครับ 100,000 รายนะฮะอาจจะเป็นบริษัทด้วยอาจจะเป็นบุคคลด้วยนะครับแล้วก็ในฝั่งของยอดรวมนะที่ความเสียหายครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้นนะครับหรือว่าหนี้สินที่มันกำลังจะต้องชำระกันหรือเคลียร์กันเนี่ยประมาณ1 billion จนถึงประมาณ10 billion ประมาณ 10,000 ล้านเหรียญ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆเลยนะฮะก็ต้องรอดูกันนะว่าเรื่องนี้ จะมีผลกระทบหรือว่าผลพวงกับตัวแพลตฟอร์มอื่นๆต่อหรือเปล่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นนักเทรดใช่ไหมนักเทรดเราก็จะวางกลยุทธ์ในการเทรดอยู่แล้วนะครับพวกแพลตฟอร์ม ตัวบริษัทต่างๆที่มีการโดมิโนเกิดขึ้นถ้าเกิดเรามองว่าในฝั่งของกราฟมันยังปรับตัวลงเนี่ยเราก็สามารถเทรดขาลงได้หรือว่าถือลักษณะของ cash เงินสดนะครับไปก่อนได้นะฮะนี่คือข้อดีนะข้อดีนะครับซึ่งการที่เราไปลงทุนในตัวแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมีความเสี่ยง นะครับความเสี่ยงอยู่แล้วดังนั้นการที่เราจะประเมินเม็ดเงินน่ะที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยควรจะต้องคำนวณเรื่อง money management เสียก่อนตั้งแต่แรกนะฮะอันนี้ก็เป็นในฝั่งของ BlockFi นะเมื่อคืนนี้นะก็ฮือฮากันระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ตุ้มเหมือนในฝั่ง FTX หรือว่าทางฝั่ง Luna นะครับดูจากกราฟเนี่ยก็ยังทรงๆอยู่นะไม่ได้มีเอฟเฟกอะไรเยอะมากนะครับคราวนี้ในฝั่งของ CZ นะเขาได้ออกมาทวิตนะครับว่าในช่วงตลาดที่มัน drop ลงมาแบบนี้เป็นตลาด bear แบบนี้ ทีมของเขาเนี่ยกำลังขยายเพิ่มอีกเท่าหนึ่ง ในอีก1ปีข้างหน้านะครับเขาบอกว่าเขากำลังจ้างพนักงานเพิ่มประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถ survive ได้นะครับในช่วงตลาดขาลงด้วยนะฮะก็ออกมาขิงนะออกมาแบบบอกว่าฉันโหดอยู่นะอะไรประมาณนี้นะครับส่วนในฝั่งของคุณ Mark Mobius นะเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยตอนนี้กำลังอันตรายเลยนะครับแล้วก็ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งนะแล้วราคาเนี่ยจะ dip ลงไป drop ลงไปแถวประมาณ 10,000 เหรียญนะฮะก็เป็น billionaire investor นะครับอีกคนหนึ่งนะครับเขาก็มีการเข้าไปลงทุนนะในหลายๆทรัพย์สินนะครับแล้วก็มี คนเนี่ยที่จับตามองเขานะครับคนหนึ่งเลยนะฮะอันนี้ก็มา sharing กันก็ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีทั้งสองฝั่งนะข่าวดีข่าวร้ายแล้วก็ในแต่โซนทางด้านจิตวิทยาด้วยตอนนี้ข่าวดีไม่มีเลยในฝั่งคริปโตนะครับมองจากปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในนะครับแทบจะไม่มีเลยนะฮะ แล้วก็ในฝั่งของกราฟเนี่ยมันก็ยังไหลๆอยู่ถ้าเกิดเราดูนะยังไม่มีสัญญาณการดีดตัวกลับหรือว่าเริ่มเบรกนะถ้าเกิดเราเทรดตาม price ราคานะครับยังไม่มีการเบรกตัวแนว trend line หรือว่าแนว horizontal line ที่เป็นแนวต้านด้านบนขึ้นมาเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ยังมองเป็น downtrend อยู่ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรตื่นตระหนกอะไรกับข่าวหรือว่า คนวิจารณ์อะไรเงี้ยคือมันเสพได้ระดับหนึ่งนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็จะเสพเพื่อประกอบกับการดูเทคนิคด้วยนะครับแต่ตอนนี้เทคนิคก็ยังเป็นเกณฑ์หลักอยู่ว่ามันยังมองเป็น downtrend อยู่ก็ยังปล่อยมัน run ต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบนะฮะคราวนี้เราดูกันในฝั่งของ price analysis ของ Coin Telegraph นิดนึงว่าวันนี้เขามีอะไรมาอัปเดตกันนะครับก็มาอัปเดตในฝั่งของกราฟภาพรวมนะอย่างแดงๆอยู่ลงมา 16,000 นิดๆนะครับแล้วก็ในฝั่งของ S&P นะฮะก็ขึ้นมานะฮะขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะถ้าดูนะเหมือนรอบๆที่มันปรับตัวขึ้นมานะแต่ในฝั่งของ Coin Telegraph เนี่ยเขายังมองว่าเป็นลักษณะของ downtrend ที่ยังวิ่งไม่ทะลุไม่เบรกนะครับตัวแนว trend line ด้านบนอยู่ นะครับในฝั่งของ DXY นะครับมีการปรับตัว drop ทะลุตัวแนว trend line ค่อนข้างสำคัญลงมานะฮะแล้วก็เมื่อกี้มีหน้าอะไรขึ้นมานะโทษทีนะครับอาจจะขึ้นมาเตือนนะคราวนี้ในฝั่งของการ drop ลงมาเนี่ยมันยังยืนอยู่บนแนวรับด้านล่างตรงนี้ นะครับยังไม่เบรกลงมานะที่เมื่อกี้เราดูกัน แล้วก็ในฝั่ง BTC เนี่ย drop ลงมามีสัญญาณ divergence ให้เห็นด้านล่างนะครับ อันนี้เห็นมาระยะหนึ่งแล้วที่ผมบอกว่าแรงเนี่ยมันควรจะต้องดีดกลับขึ้นไปแรงกว่านี้นะครับ เพราะว่ามี divergence แล้วจะกลับตัวเนี่ยต้องดีดขึ้นไปแรง แต่ตอนนี้ก็ยังออกข้างเป็นเม็ดข้าวสารอยู่ในภาพ week ก็เป็นแบบนั้นนะครับ ดังนั้นน่าจะยังอยู่ในคลื่นปรับขาลงอยู่นะฮะ คราวนี้ในฝั่ง ETH วิ่งออกข้าง sideway sideway down นะให้เราเห็นนะครับ ก็ยังไม่หลุดกรอบด้านไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดนับจาก wave เนี่ยมันไม่ค่อยสวยละในการที่จะดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ ก็ต้องรอก่อน BNB นะครับ BNB วิ่งออกข้างอยู่ค่อนข้าง strong เลยนะ แล้วก็ วิ่งอยู่ในกรอบนะครับ3โซนตรงนี้ที่เราได้มีการตีไว้เพื่อนดูนะครับ XRP นะครับ XRP ด้านล่างเนี่ยมีโซนแนว support นะครับที่เป็น support line อยู่ แล้วก็มีแนว horizontal line ด้านล่างด้วยที่ไม่ควรหลุดนะครับ ก็เอาไปวางเป็นกลยุทธ์นะ เป็นเกณฑ์ในการเทรดกันนะฮะ ในฝั่ง ADA นะครับมี bullish divergence นี่แต่ราคาเนี่ยยังออกข้างอยู่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย bullish divergence เนี่ยพอเจอปุ๊บ มันยังไม่ใช่สัญญาณ confirm ว่าจะกลับตัวนะ แค่คาดการณ์ว่าจะกลับนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีแรงดีดกลับขึ้นมาแรงๆเนี่ย โอกาสการกลับก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะครับในฝั่งของ DOT นะครับ ก็มีการปรับตัวขึ้นมานะ อันนี้ก็จะเป็น 1 ตัวที่อยู่ในลองทุน Exclusive Listing ของเรานะครับ แล้วก็ในฝั่งของ KUB ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ก็มีเหรียญใหม่ที่ผมเนี่ยนั่งมอนิเตอร์นะนั่งหานะครับ แล้วก็research พวก fundamental คร่าวๆมาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนในฝั่งลองทุน Exclusive Listing นะ วันเสาร์อาทิตย์ที่ถึงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ในฝั่ง Matic นะครับยังออกข้างอยู่ ยังออกข้างอยู่แล้วก็โดนตบลงมาตรงนี้จริงๆแล้วยังไม่ควรหลุดนะ แนวสีน้ำเงินด้านล่างตรงนี้นะครับ ในฝั่ง DOT อาการไม่ค่อยดีนะ ผมดูหลายรอบละ แล้วก็มีเพื่อนในไลฟ์นะครับที่มาถามหลายรอบละ ยังมองออกข้างอยู่ ยังไม่ค่อยน่าสนใจในการเล่นลักษณะการปรับตัวขึ้นหรือว่าเป็น up trend นะครับ อันนี้ก็มา sharing กันเนาะในฝั่ง Core Telegraph นะครับทางด้าน technical analysis นะครับ รวมถึงในฝั่งของข่าว และสู่ข่าวตรงนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของ BlockFi นะครับที่ประกาศยื่นล้มละลายไปแล้วนะ แล้วก็มีผู้เสียหายรวมกว่า 100,000 รายเลยนะครับ รวมมูลค่ารวมกว่า 10,000 ล้านเหรียญเลยหรือว่า 10 billion นั่นถือว่าเยอะมากๆ หลังนี้ต้องรอดูนะว่าจะมีโดมิโนตัวถัดไปนะครับที่จะมีผลกระทบเชื่อมโยงกันหรือเปล่า ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ